สินค้าพิเศษ Voice ที วี ร่วมกับหยดสัง Gift Set Hair Tonic แชมพูและ conditioner สารสกัดจากข้าวสังหยด บำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้แข็งแรงมีสุขภาพดี ป้องกันผมหลุดร่วง ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop dot voice tv dot co dot th
Talking Thailand เริ่มกันที่โพลก่อนเลยแล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้ก็ถามผู้ชมไปเกี่ยวเรื่องของ เจ็ด ปีพลเอกประยุทธ์ที่ทำรัฐประหารเข้ามาบริหารประเทศนะครับ ว่าคุณจะให้คะแนนเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ร้อยละหกสิบสาม บอกว่าให้คะแนนไม่ได้จริงๆ จริงๆ อันดับหนึ่งเลยนะครับ รองลงมาก็คือให้คะแนนเป็นติดลบ ติดลบไป Talking Thailand Poll วันนี้ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมครับ เรื่องวัคซีน แอสตราเซเนกา ที่ผลิตในไทย ถ้ามีเหตุต้องเลื่อนออกไปก่อนเนี่ย คุณรอได้หรือเปล่า
ไม่ควรจะถามว่าเราเลือกอะไรได้ไหมไม่ใช่รอได้ไหม
คือถ้าเลือกไม่ได้คือ
ถ้าก็เลือกถ้าเลือกไม่ได้คือมันก็ต้องมีคำตอบเดียวคือรอไงรอได้ไม่ได้มันก็ต้องรอไง
มันต้องรออยู่แล้ว
เออ
เออ
ถามอะไร
อะ รอได้
ไปเปลี่ยนคำถาม
ไหนๆก็รอแล้วรอไม่ได้รัฐบาลต้องหาอย่างอื่นมาทดแทนเร็วที่สุดโถแค่นี้ยัง
ก็หาซิโนแวคนี่ไง
<laughs> อันนี้คือทำแล้วอ่าอันนี้คือทำแล้วนะครับพูดถึงเรื่องของวัคซีนที่ไม่มีในประเทศไทยวัคซีนที่มีในประเทศไทยก็คือ แอสตราเซเนกากับซิโนแวคใช่ไหมครับแต่คนถ้าไม่ชอบสอง
สิ วัคซีนที่มีในประเทศไทยแอสตราเซเนกามีแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
อ่า
ต้องมีหมายเหตุ
และ และซิโนแวคมีแล้ว
ก็ซีโนแวคมี
ทีนี้ อ่า
มีกี่โดส
เออจะหมดเมื่อไหร่
เก้าล้านโดส
เก้าล้านโดส
ครอบคลุมคนแค่ สี่จุดห้า ล้านคนคนไทยมี
ครับ
หกสิบ ล้านคน
อ่า
มันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนประชากร
ใช่
คำถามสุดท้ายของแขกสิ่งนี้ ใช้คำว่ามีวัคซีนในประเทศไทยได้หรือไม่
อ่า
อืม
ครับทีนี้ถ้าไม่ชอบสองยี่ห้อนี้ทำไงบินไปต่างประเทศดีไหม
เออ
มีหลายคนบินไปต่างประเทศโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกานะครับหนึ่งในนั้นก็คือคุณมิ้นไอโรนไอโรมาโรนนะครับเป็นบล็อกเกอร์ที่ทำคลิปวิดีโอใน YouTube นะชื่อดังมากเธอ
ทำคอนเทนต์
ทำคอนเทนต์เยอะมาก
แขกรู้จักอันนี้จากจากเรื่องอะไรรู้ป่ะพี่ถึก
เรื่อง
ที่เขาตัดเอาคลิปอของคุณกรุณาบัวคำศรีไปไว้ในคลิปของเขาแล้วไม่อ้างอิง
อ๋อ อ๋อ
แล้วเนียนๆถ้าคุณกรุณาไม่มาแหกใน
อ่า
Facebook ประจานให้คนทั้งโลกรู้นะ
ก็ไม่มีใครรู้เนาะ
ก็จะเนียนๆนึกว่าคนนี้เก่งมากเลยทำคอนเทนต์คุณภาพ
อ่า อ่า
นั่นแหละค่ะ
รู้
นั่นแหละค่ะ
รู้จักจากเรื่องนี้เลย
เอาล่ะ
นั่นแหละค่ะไอโรมอโลนค่ะ
ผมมารู้จักเลยผมมาเริ่มรู้เพิ่งรู้จักตอน
อ่ะ
แขกมารู้ตอนที่โดนคุณ
นี้แหละ
อืม
กรุณาบัวคำศรีแหก
มาแหกนี่แหละเออ
แล้วคนก็แบบเด็กอักษรเขาต้องเก่งเขาต้องฉลาดนี่ไงเป็นคอนเทนต์ท่องเที่ยวแบบว่ามีสติปัญญา
อ่าอ่า อ่า
แล้ววัดสติปัญญาจากอะไรจบอักษรจุฬา คนไทยก็เป็นอย่างเงี้ย
อ่ะคุณ
โอ้ถ้าไม่มีคุณกรุณาแหกตอนนั้นนะไม่ได้กระชากหน้ากากเลยนะว่าสามารถขโมยคอนเทนต์คนอื่นมาเนียนๆอ่ะ
ใช่ใช่ ครับแต่เขาไปครั้งนี้เขาบอกว่าไปรีวิวขั้นตอนการเดินทางไปสหรัฐตั้งแต่เตรียมเอกสารเช็คอินแล้วก็ไปฉีดวัคซีนแต่ว่าในช่วงสุดท้ายครับเขาบอกงี้ว่า คิดว่าสิ่งดีข้อเดียวของโควิด สิบเก้า ก็คือทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราเคย แล้วมองเห็นความพิเศษในความธรรมดา
พ่อดิสมมุติสมมุติ พ่อดิฉันตายจากโควิดถ้าไม่มีโควิดนะดิฉันจะไม่เคยรู้เลยว่าฉันรักพ่อขนาดไหนได้ไหม
อธิบายประมาณนี้
ได้ไหม logic อย่างนี้ได้ไหม
ประมาณนี้
คืออันนี้ logic อย่างเงี้ยโอ้จะไม่เคยรู้เลยว่าพ่อกูนี่มีความหมายกับชีวิตกูขนาดไหนมันรู้เมื่อพ่อแม่งตายหาจากโควิดไปแล้วขอบคุณโควิดจริงๆถ้าพ่อไม่ตายหาไปไม่รู้หรอกว่ากูรักพ่อขนาดนี้
แบบนี้ถือว่าคิดบวกได้ไหม
ก็ตอนนี้ใช้ logic คุณมิ้นไง ถูกป่ะ
เออ
แล้วทั้งหมดเนี่ยความโกรธของคนเราคืออะไรพี่ถึกคือสังคมไทยอ่ะมันเป็นสังคมอวยเครื่องอัฐบริขาร
อืมครับ อ่า
และใครก็ไม่อายที่จะอวดเครื่องอัฐบริขารในท่ามกลางความยากจนและความยากลำบากของคนอื่น
ครับ อืม
ถ้าตอนนี้คนไทยอย่างน้อยมีแอสตราเซเนกาได้ฉีดทุกคนนะ
ครับ
แล้วคุณน่ะจะนั่ง business class นั่ง first class ไปฉีดไฟเซอร์ที่อเมริกาแล้วจะรีวิวยังไงคนก็แบบว่าเออชีวิตไร้สาระของพวกคนรวย
อืมอืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็มองเป็น entertainment
ใช่
แต่ในยามที่ธุรกิจก็เจ๊งเกิดคลัสเตอร์ใหม่ๆรัฐบาลเอาไม่อยู่แอสตราเซเนกาเดือนมิถุนากูก็เพิ่งได้รับ
ครับ อืม อืม อืม
เอส
เอส เอ็มเอสมาว่า
เอ็มเอสมาว่ากูโดนเลื่อน
ซีโนแวค อ่า
แล้วยังจะมาทำใสๆแบบว่าเออได้แบบความพิเศษในเรื่องธรรมดา
ครับ อ่า
What the fuck แปลว่าอะไรความพิเศษในเรื่องธรรมดามันแปลว่าอะไร มันแปลว่าอะไร
สุด อ่าฮะ
ความพิเศษในของธรรมดามันแปลว่าอะไร
คือจริงๆแล้วถ้าเราจะบอกว่าโควิดก็มีข้อดีนะ
อ่า
ทำให้เราเห็นความล้มเหลววิบัติของรัฐบาล มันก็พูดได้นะ
พูดไม่ได้พี่ถือต่อให้ไม่มีโควิดอ่ะไอความล้มเหลวของรัฐบาลแม่งก
แต่ว่า
ก็เห็นอยู่แล้ว
องอยู่ตรงหน้าใหญ่กว่าภูเขาทองอีก
แต่ทีนี้ผมบอกว่าไอ้เรื่องสำคัญก็คือ
มึงต้องโง่เบอร์ไหนต้องรอให้มีโควิดมึงถึงจะเห็นความล้มเหลวของรัฐบาลมึงตาบอดเหรอ
อ้าว บางคนมันไม่เห็นไง
มันตาบอด
เออแต่จริงๆแล้วก็คือผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของชนชั้น
หรือสมองใจมืดบอด
อ่า
จริงๆเพราะว่าหมายถึงว่าคนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเขาไม่ได้ไปฉีดวัคซีนแล้วนะดูเหมือนว่าเขาเขาคือ
ครับ
ประสงค์มันไม่ได้ไปฉีดวัคซีนเขาได้เที่ยวรู้สึกว่าโอ้โหนี่เป็นครั้งแรกที่เขาแบบได้เปิด
อ่า
โลกมันเปิดแล้วอเมริกาเปิดให้เข้าแล้วเขาอยากเที่ยวมาตั้งเป็นปีนึงอะไรต่างๆเนี่ยแล้วการที่ไม่ได้เห็นสิ่งใหม่เนี่ยมีความรู้สึกว่าไอ้แบบ
ถอด อ่า
มันสิ่งใหม่อะไรพี่ถืออเมริกามันไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วเขาตัวเองทำคอนเทนต์ท่องเที่ยวเนี่ยจะมาใหม่อะไรกันนักกันหนา
ไม่ใช่ ไม่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่ใหม่ เขาบอกว่าคือหมายตั้งหนึ่งปีที่ไม่ได้เห็นเลยอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันเลยพิเศษเลยมันทำให้คนรู้สึก เฮ้ยคุณคิดอย่างนี้เหรอคือแบบ คนที่เขาไม่มีโอกาสถ้าคนเขาเดือดร้อนอะไรมันมากมายขนาดไหน
อืมอืม
อันนั้นอันนั้น
ครับ
ผมว่านี่เป็นเรื่องเป็นเรื่องนี้เลย
ก็เรื่องหนึ่ง ไม่อันนั้นก็เรื่องหนึ่งแล้วก็เห็นด้วยกับพี่ถึกแต่เรื่องหนึ่งที่มันเหมือนกับมันเปิดเปลือยความอัปลักษณ์ของสังคมไทยคืออะไรรู้ป่ะพี่ถึก
อืม ครับ ครับ
อีลิทในเมืองไทยคนร่ำรวยในเมืองไทยไม่เคยมีความละอายที่จะอวดความมั่งคั่ง
อืม อืม
ของตัวเอง
อืม
ทั้งทั้งที่รู้ว่าความมั่งคั่งสิทธิอภิสิทธิ์ของตัวเองนั้นน่ะมันเป็นเรื่องน่าละอายมากกว่าเรื่องที่ควรจะเอามาอวด
ครับ
พี่ถึกถ้าเราอะ มีเส้นมีสายนะแล้วได้ไปฉีดวัคซีนพิเศษกว่าคนอื่นน่ะ
อืม อ่า
สิ่งที่เราต้องทำอ่ะคือปิดบังซ่อนเร้นไม่ให้ใครรู้
อยู่แบบเงียบๆอืม
แต่คนไทยนะ โกงสมมติว่าโกงยิ่งโกงยิ่งต้องอวดรวยนึกออกป่ะ
อ่า อ่า
คือไม่เคยรู้สึกว่าไอ้ความร่ำรวยผิดปกติการขับรถยาวสิบหกวาของตัวเองโดยที่มีชนัก
ครับ อ่า
ปักหลังว่า
อืม
นี่แป้งหรืออะไรเนี่ย
อ่า <laughs> ครับ
ไม่เคยรู้สึกว่า มันน่าอายมากเลยนะที่จะมาทำตัวรวยขนาดนี้
อ่า อ่า
คนไทยสามารถอวดกระเป๋า Hermes สิบหกใบสิบหกสีได้
ครับ
โดยที่ไม่เคยรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่น่าอายมากกว่าน่าอวด
อืมอืม
และแขกก็รู้สึกว่าสิ่งที่คนชื่อมิ้นทำเนี่ยเขาไม่ realize เขาไม่สำเนียกเขาไม่ตระหนักว่า
อืม
ทั้งหมดเนี่ยทั้ง episode ของเขาเนี่ยไม่มีอะไรผิดหรอก
อืม อืม
เพียงแต่ว่าคนปกติธรรมดานะถ้าเขามี ฮิริโอตัปปะบ้าง เขาจะไม่เขียนเขาจะไม่พูดเขาจะไม่อวดเขาก็จะบินไปเงียบๆฉีดเงียบๆมีความสุขเงียบๆแล้วก็ลำพึงลำพันกับตัวเองเงียบๆว่า
อ่า ครับ อืม อ่า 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 นะ
เออก็ดีเหมือนกันเนาะทำให้รู้ว่าเมื่อก่อนที่ได้เดินทางไปไหนต่อไหนโดยสะดวกนี่มันดีจริงๆ
เออ <laughs> อ่า ครับ
แต่ก็จะทำเงียบๆไม่บอกใคร
อ่า ไม่ต้องแบ่งปันนะ
ไม่ไม่คือถ้าสังคมที่มันไม่ได้ไม่ได้บูชาไอ้เงินตกใส่บาปก็เป็นบุญอะสังคมไทยเป็นสังคมที่เงินตกใส่บาปก็เป็นบุญแล้วคนพร้อมจะบูชาเงิน
อ่า ครับ เงินอ่า
คนก็เลยไม่ละอายที่จะอวดความมั่งคั่งอันผิดปกติหรือความมั่งคั่งในสถานการณ์อันไม่ปกติ
ครับ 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 อ่าครับล่าสุดเขาก็ออกมาขอโทษแล้วนะครับบอกว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยอาจจะกระทบจิตใจของหลายๆคนในสถานการณ์นี้โควิดไม่ได้มีข้อดีเลยล่ะในความหมายในคลิปก็คือว่าการเดินทางได้สามารถเดินทางไปอีกครั้งมันพิเศษมากๆเท่านั้นเอง
ไม่ได้สะเทือนใจค่ะแค่เวทนาว่าทำไมไม่รู้จักอายในเรื่องที่ควรจะอายเท่านั้นแหละ
อ่า ครับ อ่าครับสุดท้ายก็ขอโทษ
ผมไม่ได้มองเขาในแง่ร้ายขนาดนั้นนะผมคิดว่าเขาก็เป็นเด็กลูกคนรวยธรรมดา
ครับ อืม
แต่มันร้อนสังคมว่าจริงๆแล้วคือคนที่แบบว่า คนที่เป็นเด็กลูกคนรวยแล้วต่างๆนี่คือมันเหมือนแบบเขาเขาลอยมากอ่ะ
อืม
เขาไม่เข้าใจเลยว่าตกลงแล้วไอ้คนที่มันแบบเวลาที่คนที่มันเดือดร้อนมันเป็นยังไงหรือว่าเวลาที่คนที่มันแบบ เอ่ออารมณ์ความรู้สึกมันอยู่คนละคนละคนละโลกจริงๆนี่มันคือสะท้อนความรู้สึกแบบว่าเอ่ออารมณ์ความรู้สึกมันอยู่คนละโลกแล้วไม่รู้สึก
ครับ
เขาไม่รู้สึกด้วยว่าคือมันจะไม่ได้แบบว่าอายอะไรหรอกมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องอายอะไรแต่มันหมายถึงว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่มัน
อืม
สะเทือนใจคนอื่น
อืม
ไม่เคยรู้สึกเลย
อืม
อันนี้คืออันนี้คือความแตกต่างที่มันที่มันที่มันสะท้อนสังคมแบบ
ครับ
อันนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่า
ชัดเจนมากนะ
ignorance
อ่า <laughs> ของแท้อ่ะไปดูบิ๊กป้อมกันบ้างบิ๊กป้อมมาตอบคำถามเกี่ยวเรื่องของการลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายโดยเฉพาะแรงงานเนี่ยนะครับก็มีการประชุมกันแล้วก็อธิบายภายหลังจากการประชุมนะครับการประชุมศูนย์ สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ทีนี้บิ๊กป้อมบอกแบบนี้ครับว่า เ, เรื่องของแรงงานที่เข้ามาเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยก็ขอความร่วมมือผู้ประกอบการไม่ให้รับแรงงานเข้ามาเพิ่ม ต้องดูว่าแรงงานที่เข้ามาผิดกฎหมายหรือไม่หากต้องการเพิ่มก็ต้องหยุดรับไปก่อนส่วนการกำหนดเวลานานหรือไม่ต้องดูว่าการแพร่ระบาดมันกระจายก็หากว่าไม่กระจายแล้วก็สามารถทำได้นะครับ ก็คือกังวลว่าถ้าเข้ามาแล้วอาจจะมีเชื้อติดเข้ามาด้วยโดยเฉพาะเข้ามาแบบเถื่อนๆก็คือหมายถึงว่าเข้ามาช่องทางธรรมชาติไม่ได้ผ่านการเข้าสู่ state quarantine นะครับเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าจะส่งผลกระทบให้ขาดแคลนแรงงานหรือไม่พลเอกประวิตรบอกว่าขาดแคลนแล้วเราทำอย่างไรได้ เมื่อถามว่าสาเหตุการรั่วไหลเข้ามาของแรงงานผิดกฎหมายจากอะไรพลเอกประวิตรบอกว่าเป็นการเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติทั้งนี้ก็ได้กำชับให้หน่วยงานไปดำเนินการแล้วทั้งมหาดไทยกลาโหมสำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วยกันดูแลถ้าท้องถิ่นดูแลดีก็ไม่มีปัญหา
ฮะ พูดกันไปท่องกันไป
ครับทีนี้มีการถามอีกว่าขบวนการที่นำเข้ามาเนี่ยเป็นใครพลเอกประวิตรบอกว่าผมจะไปรู้ได้อย่างไร
เออ เออนะ คุณอนุพงศ์ก็พูดเหมือนกันน่ะ
ถ้าไม่รู้ทำไมไม่เรียกลูกน้องมาถาม
เออ
คุณอนุพงศ์ดิพี่ถึกเล่าให้ฟัง
จะหาแผนรับมือลักลอบนำเข้าแรงงานต่างชาติอะไรเงี้ยคือก็สั่งการบูรณาการโอ้ผมก็เห็นคำศัพท์แบบนี้มาสิบปีแล้วมั้ง
อืม นะ
คือสิบปีนี้มันไม่ได้หมายความว่าประยุทธ์พูดนะ
ครับ
ไปลอกคนอื่นเข้ามาคนอื่นก็พูดมาตั้งนานแล้ว
อืม
เราได้พยายามกวดขันสั่งการบูรณาการทุกฝ่ายและสัญญาว่าเราจะดำเนินการตามกฎหมาย
อืม
อืม
ดีไหม
อืม
อ่า
ก็ตอบแบบนี้แหละ
ก๊อปเข้ามา แล้วก็ท่องเป็นสูตรท่องเป็นคาถาอันนี้คือผมบอกว่างี้นะ ตกลงเนี่ยคือไอ้ที่เขาตรวจโควิดในวันนี้ ปิดแคมป์คนงานก่อสร้างซีโนไทย ที่สร้างรัฐสภา
ที่ก่อสร้าง ครับ
อืมที่ก่อสร้างแล้วมาทางใหม่อยู่ตรงที่ถนนพิบูลสงคราม ตรวจโควิดเชิงรุกเก้าร้อยคนเจอห้าร้อยสิบเก้าคน
อ่า
โอ้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ใช่ครับ
มันเกิน
ฮะ
เก้าร้อยมันเจอห้าร้อยสิบเก้านี่มันเกินครึ่ง
อืมอืม
ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าว
ครับ
ฮะ ถามอนุทินที่ เอาไงอ่ะ
แรงงานก่อสร้างในประเทศไทยก็ล้วนแล้วแต่เป็นแรงงานต่างด้าวทั้งนั้นไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่ว่าคือไม่ได้ผิดบางทีก็ไม่ผิดกฎหมายนะส่วนใหญ่ไม่
ก็ใช่พี่ถึก
ก็เข้ามาตาม
ผิดกฎหมาย
คือไม่ต้องพูดได้ไหมว่าในแคมป์คนงานน่ะที่ติดโควิดส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวเพราะเราแทบจะไม่มีคนไทย
อืม อืม
อยู่ใน อุตสาหกรรมการใช้แรงงานก่อสร้างเลยแต่การที่คุณไปตอกย้ำว่าคนที่ติดโควิดส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวอะทำราวกับว่าคนไทยเนี่ยจะรอดพ้นจากโควิดอย่างนั้นแหละ
ก่อสร้างครับ อืม
คือมันเป็นการแปะป้ายอคติทางทาง ทางเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นการดูถูกแรงงานต่างด้าวโดยไม่รู้ตัว
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย การที่แรงงานต่างด้าวติด เอ่อมันไม่ได้แตกต่างอะไรจากกรณีของคนติดคุกหรืออะไรต่างๆก็คือว่าพื้นที่ที่แต่ละส่วนที่ไปให้เขาอยู่แต่ละแคมป์เนี่ย มันแออัด
ก็ใช่
อืม
มันมีคนติดขึ้นมาคนหนึ่งมันไม่ว่าจะเป็นไทยพม่า
จะเชื้อชาติอะไรไปอยู่อย่างนั้นมันก็ติดได้ทั้งนั้นน่ะ
เออมันอยู่ตรงนั้นมันก็ติดหมดอะ
อืมคนไทยไปอยู่ก็ติด
อืม
เออมันเป็นใครมันก็ติดหมด
อืม
คือมันต้องเขียนข่าวอย่างนี้
มันคุณ คุณต้องไปทีนี้ประเด็นก็คือว่า รัฐบาลถ้ารู้เรื่องพวกนี้แล้วทำไมคุณเฮ้ยนี่มันติดแคมป์คนงานมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ ทำไมคุณไม่เคลียร์แคมป์คนงานทั้งหมดในกรุงเทพหรือในปริมณฑลเคลียร์ได้ไหมเพราะเอาออกเลยนะ คุณไปไล่เลยว่าคุณต้องจัดระเบียบ ด้านสุขอนามัยคือ ชีวิตความเป็นอยู่เขาคุณต้องแบบ คือถ้าบอกว่าบริษัททำไม่ได้ก็ต้องทำตอนนี้
อืมอืม
จะบอกไงคือคุณต้องทำแต่ว่าถ้าบริษัทใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ
พี่ถึกถ้าบริษัทก่อสร้างอ่ะไม่
หรือว่าถ้าทำไม่ได้คุณช่วยอะไรเขายังไงคุณมีเงื่อนไขที่จะช่วยบริษัทยังไงต้องไปต้องไปทำนะไม่งั้นมันจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อหมด
พี่ถึก คำถามของแขกคือถ้าบริษัทก่อสร้างไม่มีความสามารถทำแคมป์คนงานที่สะอาดปลอดภัยถูกสุขอนามัยแบบน็อกดาวน์ได้อย่างทันท่วงทีแล้วใครจะทำได้
เออ
อืม
มีแต่บริษัทก่อสร้างเท่านั้นแหละที่จะสร้างแคมป์คนงานน็อกดาวน์ที่มีห้องส่วนตัวมีห้องน้ำส่วนตัวมีสถานที่ให้เขากินเขาอยู่แบบสะอาดเป๊ะเป๊ะเป๊ะเนี่ย
ครับ อืมอืม อืม ครับ
คุณควรจะใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสว่าซิโนไทยเรามีเทคโนโลยีการก่อสร้างเกิดปัญหาปุ๊บ
อืม
เราสั่งบ้านน็อกดาวน์แคมป์น็อกดาวน์มาน็อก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 แล้วเราเคลียร์เราสร้างบรรยากาศที่อยู่อาศัยยกระดับคุณภาพชีวิตคนงานก่อสร้างของเราทันที
อืม ครับ อ่า ของคนงาน ครับ
และเราดูแลผู้ป่วยติดโควิดผู้ติดเชื้อของเราอย่างดี
อืม
เราชดเชยค่าแรงของเขาใน
อืม
สิบสี่วัน ยี่สิบเอ็ด วันที่เขาต้องหยุดงานและกักตัว
อืม ครับ
พี อาร์ ของบริษัทซิโนไทยจะต้องทำสิ่งเหล่านี้ได้ทันทีแล้วกลายเป็นซิโนไทยโมเดล
อืม อ่า
เออ
วิธีการดูแลแคมป์คนงานก่อสร้างที่พบคลัสเตอร์การติดโควิดไม่ให้เสียชื่อเจ้าของบริษัทคือรัฐมนตรีสาธารณสุข
ก็มัน เฮ้ยเขาไม่ได้เป็นแล้ว
ทำนะคะ
เออ
โดยหุ้นเขาแยกกันแล้ว
เออ
เป็นหรือไม่เป็นก็ไม่รู้ล่ะแต่แขกให้ไอเดียไปแล้ว
ของพ่อของพ่อ
อ่าอ่า
ว่าถ้าคุณไม่ฉวยโอกาสนี้สร้างชื่อสร้างเสียงให้บริษัทคุณมันไม่มีแล้วนะ
อืม ครับ
ก็วันก่อนศิระก็ไป ศิระเจนจาคะไอ้แคมป์หลักสี่ก็ไปลาวีอีตันไทยอยู่อะ
อ่า
ใช่ป่ะ
ฮะ
บอกว่าทำไมอีตันไทยไม่ดูแล นี่
เห็นไหมอีตันไทยซิโนไทย
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวศิระมาลุยอนุทินมั่ง
ทำเลยค่ะ
อ่า เอออยู่คนเฮ้ยอยู่คนละเขตได้ฮะ
ลุยซิโนไทยมั่งเนี่ย ข่าวนี้มันน่าสะเทือนใจด้วยนะ พร้อมเตรียมทีมแพทย์ลงคัดกรองแยกผู้ติดเชื้อที่เป็นคนไทยส่งโรงพยาบาลสนามนนทบุรี
อ่า
อ้าว ส่วนแรงงานต่างด้าวคาดว่าจะใช้พื้นที่แคมป์ตั้งเป็นโรงพยาบาลสนาม
อ๋อ
ให้กักตัวต่อไป
อ่า
แล้วพอยต์ของการแยกคนไทยจากคนต่างด้าวมันเป็นเชื้อคนละตัวกันเหรอคืออะไรพอยต์กันเนี่ยคืออะไร
เออ ไอ้ที่อยู่เนี่ย ปล่อยมันไปเดี๋ยวมันแต่เดี๋ยวมันก็ไปติดคนไทยคนอื่นนะมันไม่คิดอย่างนั้นบ้างเลยล่ะฮะ
อ๋อ อืม
คืออันนี้ผมฟังในตลาดยิ่งเจริญ สะพานใหม่อะฟังข่าวเมื่อวาน
อืม ครับ
เอ่อ ที่ไม่พอ โรงพยาบาลสนามไม่พอ เพราะเอาไปแต่คนไทยก่อนเหมือนกัน ลูกจ้างที่เป็นแรงงานพม่าก็คือ กักให้อยู่กักตัวเองอยู่ตรงนั้นแถวนั้น โอ้ยคือฟังแล้วนี่คือ คือกลายเป็นอย่างนี้หมดเลยเหรอ
อืม
แล้วคุณผมบอกเลยว่าผมคุณดูเลยว่าตรงไหนที่มันเป็นแหล่งแออัดของคนงานไม่ว่าจะไทยจะต่างด้าวเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณไม่เข้าไปเคลียร์นะตอนนี้นะ มันจะติดหมด
อืม
มันจะติดหมดติดหมดติดหมดแล้วคุณจะไปคิดว่ามันอ๋อมันกั้นอยู่ตรงนั้นมันไม่ไปถึงกับคนไทยที่อยู่ข้างๆมันไม่ใช่หรอก
แล้วคำ พอติดหมดก็มาเคาะประตูบ้านพวกเราทุกคนแหละแขก
อ่า
อืม
บอกได้แค่ มันไม่ใช่เวลาที่คุณจะมาแยกว่านี่คนไทยหรือคนต่างชาติเหมือนที่แขกบอกว่าอย่างอเมริกาเขาฉีดวัคซีนให้ทุกคนเนี่ยไม่ได้แคร์หน้าอินหน้าผมอ่ะ
ครับ ครับ
เขาไม่ได้เพราะความเสมอภาคอะไรหรอกก็เพื่อมาตรการการควบคุมการระบาด
อืม
เท่านั้นเอง
อืม
แล้วในภาวะที่คุณต้องทำมาตรการควบคุมการระบาดอ่ะคุณไม่มีสิทธิ์
อืม
มันไม่มีพื้นที่สำหรับการแยกว่าอันนี้คนไทยหรือต่างด้าว
ครับ ครับ
แล้วนักข่าวเวลาเขียนข่าวก็ต้องพูดว่าในแคมป์คนงานซึ่ง แรงงานร้อยละเก้าสิบเป็นต่างด้าว
อ่า
ดังนั้นอัตราการพบผู้ติดเชื้อโควิดจำนวนมากจึงเป็นตัวเลขของคนต่างด้าวไม่ใช่มาแบบ
จึงอยู่ ต่างด้าวครับ
มีพบคนติดเชื้อห้าร้อยคนส่วนใหญ่เป็นคนต่างด้าวบ้าอันนี้มันเป็นอคติที่
อ่า
ฝังหัวมา
ฝังอยู่อ่า
คือคือใน
เป็นระบบอัตโนมัติแล้ว
ให้ตัวเลขมัน
มุมหนึ่งเนี่ยนะ
ก็เขียนไปโดยอัตโนมัติ
ชัดเจนครับ
กรณีของคนคนแรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองผิดกฎหมายเนี่ยมันมีความเสี่ยงจริงเพราะว่ามันไม่ได้กักตัว
อ่าครับ
แต่ว่าประเด็นตอนที่มันเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยคุณอย่าไปคุณอย่าไปแยกเลยว่าผิดกฎหมายหรือถูกกฎหมายคุณรีบเคลียร์ให้หมดเพราะว่าอะไร แรงงานที่ติดเนี่ยผมคิดว่าบริษัทใหญ่อย่างอีตันไทยอย่างอย่างซีโนไทยเนี่ยไม่กล้าใช้แรงงานต่างด้าว
อ่า
ที่ผิดที่ที่ผิดกฎหมาย
ครับ
ส่วนใหญ่จะถูกกฎหมายแต่คุณผมถามว่าแล้วคุณห้ามเขาไปหาญาติได้เหรอ
อืม ไม่ได้
ฮะ
ครับ
มีใครห้ามเขาไปหาญาติได้
อ่า
มันปนกันมาหมดแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของการปนแบบนี้มาถึงแบบมันถึงได้ติดไงแม้แล้วแล้วคุณก็พอเวลาเขาเป็นแคมป์คนงานคุณแยกด้วยเหรอว่าอันนี้แรงงานต่างด้าวอันนี้แรงงานไทย
ครับ ใช่
มันก็ติดกันหมดอ่ะ
ปนกันอยู่ในนั้นครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือคือวิธีที่ดูคือต้องเคลียร์ให้หมดตอนนี้คือคล้ายๆกับว่าสถานที่ใดๆก็ตามที่คุณเอาคนไปกักไว้แออัดอ่ะไม่ว่าจะเป็น
อ่า อืม ครับ
พวกคนงานในตลาด
อืม
ตลาดนี่ก็คือก็คือการมันมันเป็นภาพของงานที่คุณ อะไรใช้ภาษา ฝ่ายซ้ายนิดหนึ่งต้องบอกว่ามันคือคุณกดขี่แรงงานมากเลยในการให้เขาอยู่ให้เขาอยู่อะไรแบบนั้นคือ
อืม ครับครับครับ
นั่นแหละคือปัญหาที่มันเป็น
ส้วมหนึ่งส้วมใช้กี่คนน่ะ
ต้นต่อโควิดอ่ะ เออ
เออ
แขกถามแค่นี้แหละอืม
<laughs> ทำความสะอาดยังไงเเรื่องของการนำเข้าแรงงานที่ผิดกฎหมายนะครับมีความเห็นจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยนะฮะเมื่อกี้บิ๊กป้อมก็บอกว่าให้มาถามปรากฏว่ารัฐมนตรีมหาดไทยก็บอกแบบนี้ครับอยากทราบเหมือนกันว่าทั้งหมดเนี่ยเข้ามาช่องทางใดสั่งการให้มีการสืบสวนไปแล้วว่าหลุดมาได้อย่างไรหากมาจาก แผนมีช่องโหว่หรือว่าเจ้าหน้าที่หย่อนยาน อันนี้เราไม่ได้พูดถึงสายพันธุ์แต่พูดถึงความรั่วไหลเข้ามาของผู้ลักลอบเข้ามาจะต้องไม่ให้เกิดกรณีแบบนี้ขึ้นอีก
พูด พูดเหมือนอันนี้เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยเนาะ
ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
นะพี่ถึกเออไม่เคยมีมาก่อนเลยก็เลยไม่มีข้อมูลว่าเขาเข้ามายังไงเออ
ฮะ มาดูรัฐมนตรีแรงงานกันบ้างคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับพูดถึงเรื่องของการนำเข้าแรงงานต่างชาติแบบผิดกฎหมายนะครับบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็แถลงข่าวให้ทราบนะครับในส่วนของกระทรวงแรงงานเนี่ยจะดูแลเรื่องของสถานประกอบกิจการที่นำเข้าแรงงานผิดกฎหมายเข้ามาจับได้ไปแล้วถึง สามแสน กว่ารายใน สองหมื่น กว่ากิจการนะครับย้ำว่ากำลังประชุมร่วมกับประธานหอการค้าไทยสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและผู้ประกอบการจะออกประกาศกระทรวงเพื่อขอความร่วมมือเอาผิดกับบรรดาจ้างทั้งหมดที่นำเข้าแรงงานผิดกฎหมาย นะครับมีบทลงโทษแล้วก็มีคณะกรรมการชุดเฉพาะกิจทั้งหมดห้าชุดในออกตรวจจับ
พอละคุณจิ๊บไม่ต้องอ่านต่อหรอกเพราะว่าแขกอะจะบอกคุณ
อืม
มาตามสูตร
สุชาติว่า วิธีการรับมือณขณะนี้ไม่ใช่ออกกฎกระทรวงเพื่อไปเอาผิดกับนายจ้างหรือแรงงานต่างด้าวค่ะ
อืม ครับ
ณวันนี้โจทย์มันคือการควบคุมการระบาด
อืม
ก่อนที่คุณจะไปเอาผิดเขาอะคุณเอาเขาเข้ามารับการดูแลทางสาธารณสุขที่ถูกต้อง
ครับ
เพื่อไม่ให้เกิดการแพร่เชื้อและการระบาดต่อจะดีกว่า
อืม
การที่คุณไปขู่ว่าจะลงโทษแรงงานต่างด้าวยิ่งทำให้คุณหาตัวแรงงานต่างด้าวไม่เจอ
ใช่
ยิ่งทำให้พวกเขาอะ หลุดออกจากการได้รับ การตรวจ
อืม
ได้รับการดูแลได้รับการกักตัวได้รับการรักษา
ครับ อืม
แล้วยิ่งเขาได้รับการรักษาช้าเท่าไหร่โอกาสที่เขาจะไปแพร่เชื้อก็ยิ่งสูงมากขึ้นเท่านั้นดังนั้นเลิกเอาวิธีคิดแบบรัฐราชการสองร้อยปีมาใช้เอะอะก็ขู่ลงโทษเอะอะก็จับเอะอะตั้งกรรมการห้าชุดเจ็ดชุดแปดชุดก็ออกกฎกระทรวงจะลงโทษคนนั้นคนนี้
อืม ครับ อืม
ไม่มีสังคมไหนเจริญและขับเคลื่อนไปได้ด้วยการลงโทษ
อืมครับ
และการใช้อำนาจอย่างที่ก็รู้ว่ากลวงเพราะว่าถ้าการลงโทษและการใช้อำนาจอ่ะมันใช้ได้จริงอ่ะ
ครับ อืม
คุณไม่มีหรอก
อืม
ไอ้เอาแรงงานเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติอ่ะ
อืม
แล้วถามว่าไอ้ที่คุณขู่ๆว่าจะลงโทษอ่ะ
อ่า
มันเกิดขึ้นจริงไหม
ครับครับพวก
ไอ้กฎพวกนี้มีแต่จะไปสร้างช่องทางแห่งการคอร์รัปชันที่มากขึ้นของข้าราชการเท่านั้นเอง
ครับ อ่า ครับ
เนื่องจากเราไม่ได้รับประทานหญ้าเป็นอาหารหลัก
คือ แล้วเวลาลงโทษทั้งหลายเนี่ยผมก็เห็นจะจับคนงาน บางทีก็จับมันก่อนเห็นข่าวทางใต้ จับ รถตู้จับสามล้อ
อืม
ที่ขับพาคนไป คุณไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใครเป็นเอเย่นใครเป็นตัวการผมไม่เห็นเลย
อืม
จับคน
จับคนเล็กๆอ่ะ
แบบเนี้ย เออจับตัวเล็กๆเนี้ย
อ่า
จับพวกไม่มีทางสู้เออ
<laughs>
กระจอกจริง
โอ้โหครับอ่ะครับเอ่อมีเรื่องของ
นี่นี่นี่
ฉีดให้
วัคซีนมีข่าวดี
ยังไงฮะ
แล้วทางเลือกใหม่แล้ว
อ่ะรู้อยู่คนเดียว
อย. เผย นะ บริษัทไบโอเจเนเทคจะยื่นขอจดทะเบียน
อ่า
ทางเลือกใหม่คือซิโนฟาร์ม <laughs> ยังเป็นของจีนอยู่แต่โอเคนะซิโนฟาร์มก็ยังดีกว่านะ
ไม่และและเริ่มนับหนึ่งหรือยัง
ไม่รู้
เพราะว่า
เพิ่งนับหนึ่ง
เอกสารนับครบยัง
เพิ่งยื่นเอกสารเหมือนเหมือนกันเนี่ย
อ่า ซิโนฟาร์มนี่องค์การอนามัยโลกเพิ่งรับรองเมื่อต้นพฤษภาที่ผ่านมา
ถ้ามันเหอะจิ๊บที่สิ่ง
แต่รับรองก่อนซิโนแวค
ไม่ต้องพูดถึงองค์การอนามัยโลก
สิ่งที่พี่อยากรู้อ่ะเดี๋ยวมันจะไปซ้ำรอยไอ้ห้าข้อหกข้อที่เราเคยอ่าน
<laughs> อ๋อ
สำหรับไฟเซอร์เราได้นับหนึ่งกันแล้ว
อ่า
สำหรับโมเดอร์นากำลังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจา
อ่า ครับ
สำหรับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็กำลังให้ฝ่ายกฎหมายรวบรวมเอกสารอยู่สำหรับสปุตนิกวีเราได้เริ่มเปิดทางหนทางแห่งการเจรจารัฐบาลพร้อมเป็นสะพานเชื่อม
อ่า
เออ
นี่แล้วมัน
แล้วสุดท้ายก็วันนี้ก็คืออะไรเนี่ยคือ
แล้วเราก็วนอยู่กับเรื่องเชื่อมกันไปนับเอกสารกันมาแล้วใครถามว่ามันมีความคืบหน้าอะไรที่จับต้องได้ไหม
อ๋อเขาจะบอกมาไตรมาสนั้นไตรมาสนี้
ไอ้อีอีตอนเป็นสะพานเชื่อมอ่ะไม่ต้องพูด
เนี่ยวันนี้วันนี้
พูดมาเลยว่ามาวันที่เท่าไหร่
อ่า
เห็นไหมวันนี้คือวันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมที่บอกว่าเออเราคุยเรื่องไฟเซอร์กันมากี่เดือนฮะเดือนกว่าแล้วมั้ง
ครับ
เนี่ยที่บอกว่ายอมรับเลยวันนี้จะเอา term sheet มายื่นอะไรกัน
อ๋อ
เพิ่งไม่
อ่าอ่าไฟเซอร์ไฟเซอร์
เพิ่งจะยื่น เพิ่งจะให้เขายื่น
แล้วน่ะไอ้ไอ้ยื่น term sheet อะไรอ่ะไม่ต้องเอามารายงานแล้ว ให้ตอนได้วันที่
รีบๆสั่งเขามาเถอะ
ให้ตอนได้วันที่ว่าจะมาวันที่เท่าไหร่เอาค่อยมาบอก
อ่า ครับ
เบื่อแล้วบทบาทของเราบทบาทของรัฐบาลจะเป็นสะพานเชื่อมเออตอนนี้กำลังตรวจเช็คความถูกต้องของเอกสาร
เอาเนื้อเอาเนื้อไม่เอาน้ำ เออ
อุ้ยเราได้เริ่มต้นเปิดความสัมพันธ์อันดีแล้วระหว่างรัฐบาลไทยกับจอห์นสันแอนด์วนอยู่อย่างเงี้ยแบบพูดทำไม
ครับ อ่านะอ่ะปิดท้ายเรื่องสายการบินนิดนึงครับเขาจะเร่งฉีดวัคซีนให้กับพนักงานเจ็ดสายการบิน รอสำหรับการเปิดประเทศนะครับคุณพุทธิพงศ์ประสาททองโอสถนายกสมาคมสายการบินประเทศไทยนะครับก็ออกว่าสมาคมได้รับอนุมัติจากรัฐบาลให้จัดสรรวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับพนักงานที่ปฏิบัติงานในสายการบินในประเทศทั้ง เจ็ด สายการบินรวมกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คนครับพร้อมกับมีตัวแทนจากพนักงานได้รับวัคซีนครบแล้วก็อาสาเป็นผู้ช่วยบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับย้ำด้วยว่าได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลกรุงเทพเป็นศูนย์ในการบริการฉีดวัคซีนมี พารากอนฮอลล์นะครับสยามพารากอนเนื่องจากว่าเป็นบุคลากรปฏิบัติงานในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็มีโอกาสพบปะกับผู้โดยสารและ ผู้ให้ผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมากทั้งหมดคือ
คำถาม
เอาอันนี้เอาข่าวสายการบินอีกอันนึงแล้วกัน
ฟื้น อ่า
ทิ้งท้ายรองประธานสหภาพ การบินไทยไปฟ้องโตโต้หนึ่งหนึ่งสองอ่ะโตโต้ปิยรัตน์จงเทพอ่ะนี่เขากำลังหากันอยู่ว่าโตโต้บอกว่าว่างมากเนาะเออตกลงเนี่ยการบินไทยเขาปลดคนกันอยู่
ครับ
กำลังร้องวุ่นว่าวุ่นโวยวายเนี่ยเออรองประธานสหภาพไปแจ้งจับ
อ่า
แต่ขอพูดเรื่องนี้นิดนึงว่าถ้าพนักงานสายการบิน
อ่าครับ
หมื่นห้าพัน ได้ฉีดซีโนแวคเนี่ย ซึ่งมันไม่ได้ป้องกันการติดและการแพร่เชื้อนะ
ใช่
อืม
แล้วเขาก็ยังมีโอกาสติดจากผู้โดยสารอยู่อะแล้วจะฉีดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมา
ครับ
ฉีดเพื่อให้เขาได้รับเชื้อแล้วก็แพร่เชื้อต่ออย่างนี้เหรอ
ฉีดแค่ว่าได้ฉีด
เขายังแพร่เชื้อได้
อ่า
เออแล้วมันจะช่วยเรื่องธุรกิจการบินยังไงอันนี้แขกยังไม่
อืม
get
สำหรับการเปิดประเทศ
เออไม่ get นะคะว่าการฉีดซีโนแวคอะจะช่วยเรื่องการเปิดประเทศและธุรกิจ
อืมนะฮะครับอ่ะ ครับ
แต่วันนี้เขาก็ฉีดขนส่งสาธารณะไปนะ
การบินได้อย่างไร
อ่า
อืม
ที่บางซื่อ
ใช่ ที่บางซื่อครับปิดท้ายนิดนึงครับใครที่ติดตามเพจ Voice ที วี Talking Thailand นะครับตอนนี้ยอด Follow ของเราอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน กว่าอีกประมาณสัก สี่พัน Follow นะครับก็จะแตะหนึ่งล้านแล้วนะครับช่วยกันหน่อยครับจะได้ทำให้ข่าวสารกระจาย
ช่วยไงช่วย follow ซ้ำอย่างเงี้ยเหรอ
หมายถึงว่าช่วยแนะนำเพื่อนไง
มัน follow ซ้ำได้แล้ว
<laughs> คือเราก็มีเป้าหมายหนึ่งล้านสองล้านอย่าง YouTube นี่สามล้านไปแล้ว
เออแล้ว
ครับ
follow แล้วก็ให้ follow อีกไม่ใช่
ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามตลอดหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะสวัสดีครับ